าวร พรทวี และที่ขาดเสียไม่ได้ดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อมาแล้วจ้า มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องกามเทพม้าทองชมการแสดงกันต่อนะฮะ
เอาเข้าไป
มาขึ้นเฝ้าเราแต่เช้ามีเรื่องอะไรหรือฮะ
เรื่องเฮียอะไรของมึงล่ะ มึงบ้าไงอ่ะ
ทำไม อะไรล่ะพ่อ
มึงทำตัวยังกับพระเอกทำตัวยังกับเจ้านั่งบัลลังก์เชียว
เอาก็ออกกันสองคนก็มานั่งข้างบนสิพ่อ
ข้างบนไม่ได้เดี๋ยวกูเป็นลมร่วง
แทนที่จะนั่งข้างบนเขาปูพรมไว้ให้สวยๆเนี่ย
ผมเขาจะเปื้อนข้างกะเละกะละอย่างเราต้องนั่งข้างล่าง
แล้วมานั่งตรงกลางสิพ่อแกไปเอียงยังไงแล้วเหยียบมาตรงกลาง
ไม่เป็นไรแล้วตะแคงดูได้
อ้าว
คนเรายังนอนตะแคงได้ใช่ไหม
งั้นนั่งด้วยพ่อ
กูเครียด
นั่ง เครียดอะไรล่ะพ่อ
แหมกูหน้าคณะพรเทพหน้ากูเล่นไม่ดีไอ้
แกรู้ยังไงเล่นไม่ดีแกเพิ่งออกมาเนี่ยแกรู้ได้ไงเล่นไม่ดี
ถ้าเล่นดีปีหน้าเขาจะหาพลทำไมวะ
แม่ครัวเขาบอกแล้วสลับกันปีนี้พรเทพปีหน้าก็นฤพลเดี๋ยวปีต่อไปเขาก็หา
ปีต่อไปเขาไม่ได้พรเทพไม่ได้นฤพลหรอก
ใครล่ะ
ผมหาสอนราม
แกนี่ปากอิจฉาท้องพรเทพนฤพลพรเทพนฤพลหาสลับกัน
เหรอ
โอ้โหแล้วปลื้มใจเหลือเกิน พ่อ
อะไร
มาถามคำหนึ่งเหอะ
ทำไม
แกรู้ไหมว่าทำไมเขาปีหน้าเขาถึงหานฤพลน่ะ
เพราะอะไรวะ
เพราะเขารู้ไงแกคงอยู่ไม่ถึงปีหน้าหรอกพ่อ
ไอสัตว์ กูเห็นเขาพูด
แต่ผมนะว่าบาปนะพ่อ
ทำไม
มาอยู่กับแกแล้วผมไม่ต้องมาอยู่กับแกผมก็สบาย
อ้าวมึงมาอยู่กับกูสบาย
อ้าวผม
แล้วมึงมาอยู่ทำไมมึงสบายยังไง
มาก่อนผมอยู่กับพ่อผมนะที่บ้านนะพ่อเชื่อไหมความรวยของบ้านผมเนี่ย
มึงรวย
เอารวยสิ
มึงรวยขนาดไหน
เอาโหรวยขนาดไหนพ่อฟังให้ดีแล้วกันขนาดควายรู้จักควายไหมพ่อ
รู้จักที่แหมเด็กเล็กมันยังรู้จักแล้วตัวไฟ
ควายบ้านผมนะตัวใหญ่เท่าภูเขาเลย
ฮะ
เรื่องจริงๆแล้วเวลาเดินเนี่ยพ่อเชื่อไหมเขาเนี่ยนะโอ้โหลากกระท้องฟ้าเสียงนั่งแกลกแกลกเลยอะ
ทำไม ใหญ่ขนาดนั้น
ใหญ่จริงๆใหญ่เท่าภูเขาแล้วควายบ้านผมอะ
สูงขนาดนั้น เขาลากฟ้าเลยเหรอ ไอ้ที่ดังคลื่นๆมาเย็นนี่เปล่า
ก็แน่ควายบ้านผม
ไอ้เหี้ยนั่นฟ้า
เอาควายบ้านผมก็ใหญ่จริงๆ
ใหญ่โอ้จริงๆอะเหรอโอ้โหเกิดมากูไม่เคยเห็นควายใหญ่ขนาดนั้น
จริง ใหญ่เท่าภูเขาเลยอะ
เฮ้ยกูไปบ้านมึงด้วยกูไปด้วยกูไม่อยู่กับพ่อปู่แล้วกูไปบ้านมึงแล้ว
อะไรนะ จะไปทำไม
จะไปดูควายบ้านมึง
โอ้โหเสียใจด้วยพ่อ
ไปอ่ะ
ควายบ้านผมตายไปแล้ว
ตายแล้ว แม่เอ๋ยเสียดายจัง
เอาเรื่องจริง
เกิดมาไม่เคยเห็นควายใหญ่ขนาดนั้นเฮ้ยมึงไปบ้านกูเหอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงไปบ้านกูแล้วมึงจะต้องตกใจ
ตกใจเรื่องอะไร
มึงจะต้องตะลึง
ตะลึงเรื่อง
อ้าวกลองบ้านกูนะมึงเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
อ้าวใหญ่ยังกับภูเขาเนี่ย
กองบ้านแกเลยนะ
ใหญ่กับยังภูเขาเวลาจะตีทีเนี่ยต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตีเนี่ย
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตีเลยเหรอเฮ้ยกองบ้านแกใหญ่จังเลยพ่อใหญ่เท่าภูเขาเลยอะถามคำหนึ่งกองแกใหญ่ขนาดนั้นแกเอาหนังควายที่ไหนทำกอง
ว่า ก็หนังควายบ้านพ่อมึงไง
แกนี่ย้อนสอนเหลือเกินนะ
ไอ้ได้ย้อนสอนควายมึงยังใหญ่กลองกูจะไม่ใหญ่ให้รู้ไป
ฉลาดนักใช่ไหมล่ะ
อ้าวฉลาดไม่ฉลาดกูก็ไม่โง่เหมือนมึงกันแล้วกัน
ลองทายคำถามเล่นกันสักคนละข้อไหมล่ะพ่อ
เอ้ยมันจะดึกไปไหม
มันไม่ดึกหรอกพ่อคนดูที่นี่เขามาดูใครล่ะเขามาดูแกทั้งนั้นแหละแกเล่นไปเถอะแกไม่ดึกหรอกพ่อ
จริงๆไง
เอาเรื่องจริง
เอาดูกูทำไมไม่หากูทำไมหาไอ้เทพล่ะ
แกมันคู่บุญกับพรเทพมีพรเทพไหนต้องมีแกที่นั่น
จริงๆไม่ว่าจังหวัดไหนไม่ว่าอำเภอไหน
จริงๆ เอ้า ทุกจังหวัดทุกอำเภอ
โอ้มีพรเทพต้องมีพรพยนต์มีพรเทพต้องมีพรพยนต์ ชอบกูจังแต่เวลาตังให้ไอ้เทพ
แกพูดมันน้อยใจเลยเนี่ย
ไม่ได้น้อยใจหยอกหยอกหยอก
แกฟังคำถามไม่ดีนะพ่อ
เอาคำถามอะไร
สมมุติมีรถอยู่หนึ่งคันนะ สมมุติมีรถอยู่หนึ่งคันนะสมปองเป็นคนขับสมหมายเป็นคนนั่งอยากรู้เหลือเกินใครเป็นเจ้าของ
อ้าวก็ไอ้สมหมายที่มันคนขับ
ผิด
มึงยังไงนะ
สมมุติมีรถหนึ่งคันนะพ่อนะสมหมายเป็นคนขับสมปองเป็นคนนั่ง
นั่นแน่ไอ้สมหมายเนี่ยเป็นเจ้าของรถ
ผิด
ผิดยังไงเอางั้นก็ไอ้สมปองเจ้าของรถให้ไอ้หมายขับ
เอาผิดอ่ะ ผิด
ผิดยังไงวะมันมีสองคนแม่หมายก็ไอ้ปองเนี่ยเจ้าของรถ
ไม่ ผิด
ผิดยังไง
รู้ไหมเจ้าของรถชื่ออะไร
เจ้าของรถชื่ออะไร
ชื่อสมมุติ
สมมุติยังไง
เอาสมมุติมีรถอยู่หนึ่งคันไงพ่อ สมมุติมีรถอยู่หนึ่งคันไงแต่ให้สมหมายเป็นคนขับแล้วก็สมปองเป็นคนนั่งเห็นไหมล่ะคนขับชื่อสมมุติ เจ้าของรถนะชื่อสมมุติปะโถโง่จริงๆเลยแกเนี่ย
ปัญหาเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
และอวดฉลาดแก่แล้วโง่
ไม่โง่แล้วกูงง
แกไม่ต้องงงหรอกแกโง่
เอาอย่างเงี้ยมึงฉลาดนัก
ฉลาดสิ
มีกองทรายอยู่3กอง
กองทราย3กอง
กองหินอยู่2กอง
กองหิน2กอง
รวมกันเป็นกี่กอง
พะโถคำถามเด็กๆรวมกันเป็น5กอง
ไอ้โง่ไม่ใช่
โง่ยังไงโง่ยังไง
ไม่ใช่
เก้ากองทราย3กองกองหิน2กองรวมกันเป็น5กองไงพ่อ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่5กองก็
ผิด
ผิดยังไง
กองเดียว
มันจะกองเดียวยังไงล่ะ
ไก่ที่หายก็เอาไปรวมกัน
เอาไปรวมกันก็เป็นกองเดียว คำถามอย่างนี้ทำไมกูคิดไม่ได้อยู่เนี่ย เขาถามคำหนึ่งพ่อ
อะไร
และผมอยู่กับแกมา20 กว่าปีแล้วเนี่ยผมอยากรู้เหลือเกิน
ว่า
ไอเนี่ยมือที่แปลแกเนี่ยนะอยากจะรู้นะเป็นวิทยาทานนะพ่อนะแกเนี่ยเป็นมือแปลอย่างเงี้ยแกว่ายน้ำเป็นไหมพ่อ
กูจะว่ายเป็นยังไงล่ะมือกูแปรกูจะเอามือที่ไหนโบกน้ำมากูว่ายไม่เป็น
แกว่ายน้ำไม่เป็นโอ้โถ แกก็สู้หมาไม่ได้ขนาดหมายังว่ายน้ำเป็นเลย
เอาไอวอนมึงเอากูไปเปรียบกับหมาเลย
เอาก็เรื่องจริงอะ
หมายังว่ายน้ำเป็น
หมายังว่ายน้ำเป็นเลย
กูว่ายไม่เป็นเนี่ยอายหมา
อายหมา
มึงว่ายเป็นเปล่า
เอาผมว่ายเป็นที่
เอามึงก็หมาสิ
ผมว่าเราดำเนินเรื่องเหอะก่อนที่เราสองคนจะต่อยกันพ่อ
เอาอย่างนี้เว้ยเตรียมข้าวไว้หรือยัง
เอาไงพ่อ เตรียมไว้แล้ว
เตรียมใส่ข้าวเอาข้าวเปลือกใส่จานไว้เอาไปให้สัตว์ที่อยู่ในถ้ำ
ได้
เราไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน
ครับ
เราไปให้ตามเวลาที่พ่อปู่ท่านสั่งไว้
โอเคพ่อ
โอเคนะ โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน จำฟังนั้นไฟแดนอย่ามอง2 ปีกลับมา
เอาฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนละได้ไปแนวหน้าจับใบแดงละได้ทบส เอาเอ้ย ไม่ต้องเต้นที่แกเต้นใครจะดูผมร้องล่ะ
จังหวะมันวะ
ไม่ต้องเต้นฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนละได้ไปแนวหน้าจับใบแดงละได้ทบสองลาน้องๆละพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมร้านเจ๊ดมละเจ๊เล็กเจ๊ดาราเจ๊ดาแล้วมาลาเจ๊สม
ลาเจสมจับนมเจดา
ทะลึ่งมาเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรละ
อ๋อกรมันพาไป
กรมันพาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร เอาลาเจดาแล้วมาลาเจสม
เอาลาเจสมจับนมเจดา
เอาลาเจดาแล้วมาลาเจสี
เอาลาเจสีจับ
จับดีๆนะพ่อคนเยอะนะพ่อ
มันจะจับลำบากกันสิ
แกจับไม่ได้แกก็คีบๆเอาก็ได้ ลาเจดาแล้วมาลาเจสี
ลาเจสีจับหวีเจดา
เอาลาเจดาแล้วก็ลาเจแป
เอาลาเจแปะเขียด พอเถอะพ่อคุณ ถ้าคืนร้องจังไรแน่มึงก็กู
ไป ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับผมที่มีให้กับศิลปินในทีมงานขอบพระคุณมากให้ร่ำรวยร่ำรวยครับคุณแม่
ทั้งสองคนมีหน้าที่นำอาหารไปให้กับสัตว์ในถ้ำสัตว์ตัวนั้นเป็นอะไรไม่เคยเห็น
ไม่หมด
เป็นคำสั่งของพ่อปู่ที่สั่งเอาเข้าไว้